สวัสดีครับ
สวัสดีครับมา
สวัสดีค่ะ7สิงหาฟาร์มด่านขุนทดโคราชนะคะ ตอนนี้หมูแพงหันมากินแมลงดีกว่าเนาะโปรตีนสูงนะคะ แมลงเราโปรตีนสูง สาธิตสิคะบ่าววอนครูโอกินยังไง
ครับผม ดูผัก เรื่องอะไรอ่ะ
ชอบผักอะไรเอากันเลย
ครับ
ผักสดๆปลอดสารครับ
ผักปลอดสารนะคะ ผักในฟาร์มเรา ใช้จิ้งกง <laughs> อำเมียงจิ้งกง ยืนเลยเหรอคะบ่าววอน
ครับผม
ตามสบายเลยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยนั่นอะไรนะฮะ หยิบเลยครับ
หยิบมือเลยค่ะ เราสะอาดอยู่แล้ว
นะครับ
หมูแพงเนาะ กินแมงดีกว่า กินแมงเป็นหลัก กินผักเป็นยา
นะครับ
แล้วไหนขอดูสิเขาทำไงตักราดไหนดูสิ
นี่อีกตัวนึง
นะครับ
ไหนขอดูคำ อ๋อคำของแต่ละคนนะคะเดี๋ยวจะดูตาเลือก อ้าปากกว้างๆ
เอาพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ฟินไหม ดูทำหน้า อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
เลยเนาะอาหารของ7สิงหาฟาร์ม
อร่อยมากครับ
ผักกรอบ
กรอบยืดเลยอ่ะ
เมี่ยงจิ้งโกร่งนะคะ
มาเด้อครับ
มาเด้อครับ
โอ้บรรยากาศรอบๆฟาร์ม
อร่อยครับ
แล้วแต่จะใส่อะไรก่อน
สะเดามัน
โคตรอร่อยอ่ะ
signature ครับ
<laughs> โอ้คิดถึงครูนารายณ์เลยนะครับผม ครูโรงเรียนบ้านนารายณ์นะครับ เมี่ยง
ไหนดูสิ
นะครับผม
ใส่จิ้งโก่งไปยัง
จิ้งโก่งครับ ครับ
อร่อยไหม
สุดยอดครับ
อร่อยไหมบาวอนไม่พูดเลย
สุดยอดครับ
<laughs> โอ้ สุดๆครับอ่ะ
นี่ครับ
อะไรคะ
แรดิสครับ
แรดิส
ตัวแต่ขวัญ ถอนมาเองกับมือ
สดสด
signature ของจาก7สิงหาฟาร์มทางร้านเรา
ครับนำเสนอเลยครับนำเสนอเลย
นำเสนอครับเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยมากครับอ่ะ สุด
ไหนขอดูหน้าคนกินอ่ะลอง
ๆ พร้อมกันนะอ่ะ
นะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
ตา นะคะผัก อร่อยไหมอร่อยไหม
คิดถึงพ่อแม่เลยครับ
ไม่ร้อน โอ้
ครับผม
ครูลองกินแรดิชดู
อะไรอ่ะ
นั่นแหละลูกแดงๆ
อืม
นี่นะคะของในฟาร์มทั้งนั้นเลยปลูกปลอด
สดเลยอ่ะ
มา
สารทั้งหมดเลย
หวาน
โอ้หวาน
อันนี้
มันไม่มีสารเคมี
ไม่จริงๆก็ไม่ได้มีสาระอะไรหรอกค่ะแต่ว่าถ่ายให้ดูว่า เรากินแมงนะคะกินแมงเป็นหลักเลยกินผักเป็นยา
เข้ามากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อาหารสุขภาพนะคะอันนี้อาหารสุขภาพของฟาร์มเรา
นี่ครับอันนี้ก็โปรตีน
โปรตีนสูง
ไข่
นี่
เป้งๆเอาไข่เป้งๆนะ
โอ้โหหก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 
อร่อยไหม
อ่ะ
อ่ะนี่น้อง
เอาอีกรอบนึงอ่ะ อืม อืม
โอเค หิวด้วยเดี๋ยวจะไปกินรีบกิน
อ่ะ
คิดถึงผอครับนินใจ
<laughs>
คนไทย
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
มาครับมาครับ
7สิงหาฟาร์ม
ตัดผักในสวนนะคะในฟาร์ม7สิงหาฟาร์ม cos ไปเลยต้นแดงๆ red oak ไหนดูหน่อยมันโตยังขอดูหน่อย โอเคใส่ตะกร้าไป ผักกาดอิตาลีหน่อยเนี่ยต้นฟูๆใหญ่ๆเนี่ย ใช่ต้นหนึ่งผักกาดอิตาลี ไหนดูสิสวยไหม อ๋อผักกาดอิตาลีขอ baby cos หน่อย baby cos นี่ เอา red oak มาด้วยที่มันข้างๆกันน่ะ นั่นแหละตัดเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปกินนะคะ เอา cos ต้นนู้นให้หน่อย นั่นน่ะ
นี่นะ
ใช่ โอเค พอยัง
จ้ะน่าจะพอ
เอา baby cos ต้นนู้น
เนี่ย
ใช่ตัดเลยค่ะ พอยัง
จ้ะ
อันนี้อะไรคะ
ครับ
ผักอะไรเนี่ย
แรดิช
แรดิชอ่ะถอดดึงขึ้นมา มีหัวไหมเอาหัวใหญ่ๆทั้งนี้เยอะแยะเลย
นี่
แรดิสนะคะแรดิสหัวแดงๆ ไหนดูสิ
ไปยัง
เดี๋ยวไหนดูหัวแรดิส ผักชีหน่อยผักชีตรงนี้หน่อย ใส่ตะกร้าเลยผักชีต้นเดียวสองต้นพอแล้วแล้วก็เอาสะระแหน่ข้างหลัง สะระแหน่ นั่นแหละค่ะ ผักปลูกเองหมดเลยนะคะปลอดสารทั้งหมดเลยเอายอดมันทำไมเรา ในโรงเรือนก็จะมีผักอย่างนะคะอันนี้ปลูกกระดิน พอแล้ว โอเค ไหนยกซิพอยังผัก เอาต้นหอมไหม ไม่ต้องเนาะไม่ต้องหรอกโอเคบรรยากาศที่ฟาร์มนะคะ
ต้นหอม
พอยังคะผัก
เอาละครับมาแล้ว